สวัสดีครับ ผมโอ๊ต Pixiu Watch ครับ วันนี้โอ๊ตก็มี PATEK PHILIPPE อีกเรือนหนึ่งครับผมที่โอ๊ตอยากจะเอามาให้พี่ๆ ได้ชม แล้วก็วันนี้เราอยากจะมานั่งคุยกันเกี่ยวกับนาฬิกาเรือนนี้เลยครับ เพราะว่าต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าสมัยช่วงแรกๆที่โอ๊ตสนใจ PATEK PHILIPPE ใน line sport นะครับจริงๆแล้วมันมีอยู่ไม่กี่ทรงครับผมให้เราเลือก แน่นอนว่าสมัยนั้นเนี่ยเราก็ต้องสนใจตัวที่เป็น Nautilus หรือว่าเป็น Aquanaut อย่างแน่นอนครับเพราะว่านี่คือ line sport ที่ชัดเจนที่สุด แล้วก็ได้รับความนิยมสูงสุดเลยครับ แต่ว่าพอเราเริ่มสนใจเราเริ่มศึกษาไปเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่าโอ๊ตก็ไปเจอนาฬิกาตัวที่เป็นนาฬิกา line sport เนี่ย เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งไม่ได้อยู่ในตระกูล Aquanaut ด้วย แล้วก็ไม่ได้อยู่ในตระกูล Nautilus ด้วยครับ แต่ว่ามันกลับไปอยู่ในตระกูลที่เป็น Complication แทน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วในตระกูลเนี่ยครับเราก็จะเจอแต่นาฬิกาที่เป็นเดรสส่วนใหญ่ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอโอ๊ตเห็นครั้งแรกเนี่ยนะครับโอ๊ตรู้สึกว่าเอ้ยนี่มันคือ PATEK PHILIPPE Complication ที่มีความเป็นสปอร์ตที่สวยมากอีกตัวหนึ่งแล้วก็ซึ่งพอครั้งแรกที่โอ๊ตเห็นนาฬิกาตัวนี้เลยนะครับทำให้โอ๊ตรู้สึกว่าโอ้โอ๊ตประทับใจการที่ว่าเขาสามารถออกแบบนาฬิกาทรงกลม แล้วก็มีฟังก์ชันที่เป็น Grand Complication แต่ว่าสามารถออกแบบให้มีความเป็นสปอร์ตในตัวได้ด้วยโอ๊ตก็เลยสนใจเรือนนี้มากๆเลยครับผมแล้วก็อีกอย่างก็คือว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยราคาอาจจะอยู่ประมาณล้านต้นๆครับแต่ว่าทุกวันนี้ราคาดีดขึ้นมาเป็นเท่าตัวครับผมตอนนี้กลายเป็นราคาอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านกว่าบาทเลยครับผมซึ่งวันนี้โอก็อยากจะให้พี่ๆได้ชม ไปพร้อมๆกันเลยครับผมวันนี้ก็เราก็จะมาอยู่กับตัวนี้เลยครับ PATEK PHILIPPE ห้าเก้าหกศูนย์ทับ หนึ่ง เอ ครับผมซึ่ง เป็น Complication ที่มาในวัสดุ Stainless Steel ด้วยครับผมซึ่งน่าสนใจมากๆเลยครับเพราะว่าปกติแล้ว Complication เนี่ยจะต้องมากับวัสดุที่เป็น Precious Material ไม่ว่าจะเป็น White Gold Pink Gold หรือว่าเป็น Platinum ครับผมแต่ว่าตัวนี้มาเป็นวัสดุ Stainless Steel เลยครับเราก็จะมาชมกันเลยครับผมและส่วนแรกที่โอ๊ตอยากจะให้พี่ๆได้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับก็คือตัวหน้าปัดครับผมเพราะว่าตัวนี้คือสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ PATEK PHILIPPE เรือนนี้นะครับมันอยู่ที่หน้าปัดครับเพราะว่าการจัดเรียงของหน้าปัดของเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์มากๆแล้วมันก็เหมือนจะผสมนาฬิกาหลายๆรุ่นเข้าไปด้วยกันบางคนอาจจะเห็นวงกลมเลขหกนาฬิกาแล้วรู้สึกว่ามันคือ ห้าเก้าแปดศูนย์ แต่พอดูด้านบนที่มี สาม ช่องเนี่ยมันเหมือน ห้าสองศูนย์ห้า แล้วพอเขามีการใช้สีสันที่ค่อนข้างตัดกันครับมันเลยกลายเป็นว่านาฬิกาเรือนนี้มันดูมีความเป็นสปอร์ตมากๆไปพร้อมๆกับการจัดเรียงหน้าปัดที่มีความเป็น complication มากๆด้วยเหมือนกันครับซึ่งเราก็เลยจะไปดูที่หน้าปัดกันก่อนเลยครับว่าหน้าปัดของเขาเนี่ยที่ยุ่งๆมีหลายฟังก์ชันมากมายเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างครับผมแล้วก็ detail ของหน้าปัดเป็นยังไงครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูจากหน้าปัดเนี่ยครับจริงๆแล้วฟังก์ชันเขาค่อนข้างเยอะมากเลยครับเขามีทั้งเข็มนาที เข็มชั่วโมง แล้วก็มี chronograph ด้วยซึ่ง chronograph ของเขาเนี่ยเป็น chronograph flyback ไอตัวเข็มแดงด้านนอกนะครับก็คือเป็นเข็มจับเวลาวินาทีครับแล้วก็ด้านในจะเป็นจับเวลานาทีแล้วก็ชั่วโมงครับผมแถมเขายังสามารถบอกวันวันที่แล้วก็เดือนได้ด้วยครับผมและสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็เป็นฟังก์ชันที่สำคัญมากสำหรับการใช้ฟังก์ชัน annual calendar นะครับซึ่งก็คือตัว day night ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนวันที่ซี้ซั้วช่วงใกล้เที่ยงคืนนะครับมันมีโอกาสทำให้นาฬิกาพังได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะใส่ฟังก์ชันที่เป็นตัว day night เข้ามาด้วยเพื่อให้เรารู้ว่าไอ้เวลาที่เรากำลังจะเปลี่ยนวันที่นะครับมันเป็นช่วงกลางวันหรือว่าช่วงกลางคืนของนาฬิกาด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆครับแล้วก็detail ของหน้าปัดเรือนนี้โอต้องบอกก่อนเลยว่าถึงแม้ว่าจะเป็นนาฬิกาสปอร์ตเนี่ยแต่ Patek Philippe เขาก็ใส่ความเนี้ยบเข้ามาใน detail หลายๆจุดได้อย่างน่าสนใจมากๆครับสีที่เขาใช้ในนาฬิกาเรือนเนี่ยเขาจะใช้เป็น สาม สีครับซึ่งเป็นการคุมโทนที่ดีมากก็คือสีเงินของหน้าปัด ก็ ตัวหลักของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำพร้อมกับกรอบและเข็มต่างๆของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นสีดำทั้งหมด แต่ว่าส่วนที่เป็นเข็มสำหรับฟังก์ชันเพิ่มที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับคือฟังก์ชัน chronograph นะครับก็จะใช้เป็นสีแดงของทั้งตัวเข็มวินาที chronograph แล้วก็เข็มนาทีและเข็มชั่วโมงของ chronograph ด้วยครับแต่จุดสังเกตจุดหนึ่งที่น่าสนใจของนาฬิกาเรือนนี้คือการทำสีดำของบริเวณหน้าปัดครับคือจุดที่เป็นสีดำของเขาเนี่ยจะเป็นวงด้านนอกครับแล้วก็ตัวกรอบของวันที่วันแล้วก็เดือนครับผมแล้วก็ตัวเข็มที่เป็นสีดำถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับการขัดแต่งของตัว marker ของเขาเนี่ยหรือว่าจุดที่เป็นสีดำต่างๆเนี่ยมีความเงาและคมจนดูเหมือนจะเป็นเซรามิกเลยครับแต่ว่าในบางสำนักของตัวเว็บต่างประเทศนะเขาบอกว่าตัวนี้เขาคือ Blackened Gold ครับผมพูดง่ายๆก็คือเป็นทองที่ใช้รมดำอีกทีหนึ่งนั่นเองครับซึ่งตัวนี้เราก็ไม่แน่ใจครับว่าวัสดุมันคืออะไร แต่ว่าถ้าเกิดดูจากงานของเขาทั้งเข็มแล้วก็ตัว marker เนี่ยครับมีความค่อนข้างเนียบมากๆเลยครับผมและตัวนี้ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้คือเครื่อง Cal ซี เอช สองแปดห้าสองศูนย์ ไอ อาร์ เอ็ม คิว เอ ยี่สิบสี่ เอช ครับผมซึ่งตัวนี้เป็นเครื่อง chronograph flyback annual calendar in-house ตัวแรกของ PATEK PHILIPPE ที่ PATEK PHILIPPE เป็นคนทำเองทั้งหมดครับผมซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นความน่าสนใจมาก เพราะว่าปกติแล้วแต่เดิมนะครับ PATEK PHILIPPE เขาจะไม่ใช่คนที่เป็นผู้พัฒนาเครื่องอย่างจริงจังครับ แต่ว่าเขาจะมีงานนาฬิกาที่ค่อนข้างเนี้ยบแล้วก็มีงานขัดแต่ง finishing เครื่องที่ค่อนข้างดีครับ แต่ว่าตัวนี้เขาผลิตเองตั้งแต่ตัวเครื่องเขาเองเลย ยัน finishing แล้วก็ตัวเคสเองด้วยครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นเครื่องที่ค่อนข้างมีความสำคัญกับ PATEK PHILIPPE เองมากในการพัฒนาเครื่องต่อๆไปที่ใช้ base จากตัวนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งเราก็จะมาดูเครื่องตัวนี้กันเลยครับ การขัดแต่งของเขาค่อนข้างเนียบแล้วก็การฝังเม็ดทับทิมต่างๆของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยครับ ซึ่งการขัดแต่งของเขาเนี่ยก็จะใช้เป็นลายที่เป็นเหมือน Côte de Genève ที่มีลักษณะเป็นรัศมีครับผมแล้วก็ด้านล่างของเขาเนี่ยจะเป็นการขัดลาย pearlette แต่ว่าชิ้นส่วนที่โอ๊ตอยากให้ดูนะครับคือชิ้นที่เป็นฟังก์ชันของตัว chronograph สมมติว่าเราสังเกตเข้าไปลึกๆของเขานะครับชิ้นส่วนแต่ละชิ้นที่มีความบางเขาก็มีการขัดแต่งขอบ และมุมของตัวเครื่องเนี่ยให้มีการขัดเงาบริเวณด้านข้างของตัวขอบเสมอกันทุกๆชิ้นเลยครับผม ซึ่งตรงนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างยากมากๆ แล้วก็งานที่ทำเนี่ยจะต้องใช้เป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยครับ ส่วนผิวด้านบนเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นลายลายคล้ายๆลายซาตินอยู่บริเวณผิวของตัวชิ้นงานต่างๆ ของตัวเครื่องครับผม แล้วก็ซึ่งการฝังเม็ดทับทิมของเขาเนี่ยครับทุกๆการฝังเม็ดทับทิมเนี่ยจะต้องมีการขัดขอบตัว chamfer ครับผม ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นการขัดเงาบริเวณขอบก่อนที่จะฝังตัวเม็ดทับทิม ซึ่งตรงนี้ก็ใช้ขั้นตอนที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ใช้แรงงานคนที่เพิ่มมากขึ้นด้วยครับทำให้เครื่องตัวนี้มีความสวยงามมากๆ แล้วก็ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นของตัวเครื่องเนี่ยมีการทำให้ดู smooth ดูนุ่มนวลจากการแต่งขอบค่อนข้างดีเลยครับผม ซึ่งโอก็ชอบมากๆ ซึ่งตัวโรเตอร์ของเขาเนี่ยก็จะใช้เป็นทองคำทั้งหมดครับ แล้วก็มีการขัดลายทำออกมาได้ค่อนข้างสวย แล้วก็เวลาสะท้อนแสงเนี่ยเรารู้สึก ถึงการสะท้อนของคลื่นนะที่ค่อนข้างดีงามมากๆเลยครับผม แล้วก็เวลาเราใช้ฟังก์ชันเราก็จะเห็นนะครับว่าชิ้นส่วนไหนของ chronograph ที่มีการขยับบ้างทั้งการ start stop แล้วก็ reset ด้วยครับ ซึ่งตัวนี้เป็น chronograph ที่เป็น column view ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าซึ่งเป็นระบบ chronograph ที่เป็นการทำให้ฟังก์ชันที่มีความซับซ้อน ออกมาในรูปแบบที่ง่ายและทนมากขึ้นจากการที่เขามี column view อยู่บริเวณตัวด้านล่างของตัวเครื่องด้วยครับผม ตัวเคสของเขาเนี่ยครับทั้งตัวเคสเอง bezel แล้วก็ตัวฝาหลังด้านล่างเนี่ยจะเป็นการขัดเงาทั้งหมดเลยครับ ยกเว้นบริเวณขอบด้านนอกของตัวฝาหลังเนี่ยจะเป็นเนื้อที่เป็นลักษณะยิงทรายครับผม แล้วก็ตัวสายของเขาเนี่ยก็จะเป็นสายที่มีความเป็นสปอร์ตค่อนข้างสวย แล้วก็เวลาใส่ขึ้นข้อนะครับเราจะเห็นตัวเรือนที่เงาทั้งตัวซึ่งรับกับตัวใบหน้าที่เป็นสีเงินได้ค่อนข้างดีมากๆเลยครับ ตัวนี้เองเขาก็จะมีตัวโลโก้ Calatrava อยู่บริเวณ buckle ด้านหลังด้วยครับ ก็ buckle ก็จะเป็น buckle ปีกผีเสื้อครับผม ตัวสายของเขาเนี่ยก็จริงๆ ถ้าเกิดเราสัมผัสนะครับ เราจะรู้สึกถึงความนุ่มนวล ถ้าเกิดเรานึกภาพว่านาฬิกาอะไรที่เป็นนาฬิกาสปอร์ตแล้วสายเหล็กแล้วใส่ค่อนข้างสบายนะครับ เราก็จะนึก Rolex นะครับ ตัวเนี้ยโอ๊ตรู้สึกว่าเวลาเราจับสายแล้วก็เวลาใส่ขึ้นข้อนะรู้สึกสบายที่ข้อเหมือนของ Rolex เลยครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นนาฬิกา complication ที่มีความเป็นสปอร์ต ซึ่ง Patek เขาออกแบบทั้งตัวเรือนทั้งตัวเคสแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยไปสุดทั้งสองทางเลยครับส่วนสำหรับส่วนตัวโอ๊ตเลยนะครับโอ๊ตมองว่าเขาไปสุดทั้งฝั่งที่เป็น complication ของตัวเครื่องด้วย แล้วก็การเป็นดีไซน์ที่มีความเป็นสปอร์ตเนี่ยเขาก็ไปสุดทั้งสองทางทั้งคู่เลยครับผม ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นตัวใน line complication ที่น่าสนใจที่สุดตัวหนึ่งเลยครับผม แล้วก็เป็นตัวที่ราคาขึ้นแรงที่สุดใน line complication ด้วยครับผมก็น่าสนใจมากๆเลยครับ ตัวนี้ทั้งน่าเก็บน่าใส่แล้วก็น่าลงทุนไปพร้อมๆกันเลยครับ เราก็จะมาดูที่ฟังก์ชันกันเลยครับผม ฟังก์ชันตัวนี้ใช้งานง่ายมาก เพราะว่าตัวเม็ดมะยมของเขาเนี่ยก็ไม่ต้องคลายเกลียวเม็ดมะยมครับ เราสามารถขึ้นลายได้ตั้งแต่จังหวะแรกเลย แล้วก็ฟังก์ชันของเขาเนี่ยถ้าเกิดเราดูบริเวณเลข สิบสอง นาฬิกาใต้ตัวช่องวันที่นะครับ เราจะเห็นว่ามันมี indicator บอก เราจะสามารถกะได้คร่าวๆว่า power reserve เนี่ยอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของตัวกำลังที่เต็มครับผม ซึ่งตัวนี้ซึ่งก็สะดวกมากๆครับ แล้วก็ซึ่งตัวฟังก์ชันของตัวเม็ดมะยมเนี่ยเขาก็สามารถตั้งเข็มชั่วโมงและเข็มนาทีได้จากการดึง หนึ่ง จังหวะครับผม ซึ่งตัวเม็ดมะยมของเขาก็จะมีจังหวะเดียวด้วยครับ เวลาเราหมุน ตั้งเวลาไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าตัวตัว day night ของเขาเนี่ยก็จะปรับตามด้วยครับ ซึ่งทำให้เราสามารถระวังเรื่องการเปลี่ยนวันที่บริเวณเที่ยงคืนได้ได้เป็นอย่างดีเลยครับผม เราก็จะมาดูกันต่อที่การ ใช้งานของตัวการตั้งวันเดือนแล้วก็วันที่เลยครับผม ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือนี่เลยครับผมไม้จิ้มฟันครับ ต้องบอกเลยครับว่านี่คืออุปกรณ์ที่ดีที่สุดในการจิ้ม pusher ครับ เพราะว่าตัวไม้เนี่ยครับเขาจะอ่อนกว่าเหล็ก เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราจิ้มลงไปนะครับ มันก็จะทำให้ save ตัวปุ่มได้ด้วยครับ เพราะว่าบางทีเราจิ้มแรงจิ้มพลาดอะไรเงี้ยครับ มันจะทำให้ปุ่มบินได้ครับผม นี่เราก็มาดูทีละช่องกันเลยครับ ตัวช่องแรกนะครับก็จะเป็นการตั้ง วันครับผม นี่ตัวนี้ก็จะขยับครับ ซึ่งเวลาเราตั้งนะครับ เราก็อย่าลืมไปดูที่ตัว day night ด้วยนะครับ ซึ่งเรามาดูที่ปุ่มที่สองกันครับ พอเป็นของกลางวันปุ๊บเราก็จิ้มได้เลยครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ย บริเวณเลข สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ ก็จะเป็นการตั้งเดือนครับผม ก็ใช้งานง่ายครับ แล้วก็เราก็มาดูที่การใช้งาน chronograph กันเลยครับ ปุ่มเขาเนี่ยก็จะเป็นการปุ่มบนก็จะเป็น start ครับผม แล้วก็ stop แล้วก็ reset ครับ แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถกดปุ่ม start ปุ๊บ แล้วเราก็กด fly back ได้เลยครับ ก็คือกดปุ่มข้างล่างได้เลยครับ ซึ่งมันจะเป็นการจับเวลาต่อเนื่องครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะหยุดมันเนี่ย เราก็กดปุ่มบน stop มันอีกทีครับ แล้วก็กดปุ่มล่างครับ ก็จะกลายเป็น reset ครับผม เวลาเราสวมใส่นะครับ นี่ผมก็จะให้ดู ข้อมือ หกจุดสอง นิ้วนะครับ พอดีข้อโอ๊ตเลยครับผม ซึ่งตัวเรือนของเขาจะอยู่ที่ สี่สิบมิลลิเมตรครับ ซึ่งพอมันเป็นสายเหล็กแล้วก็ความที่ว่าเขาดีไซน์ขายออกมาค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวสายเขาก็จะลู่ลงกับข้อครับ ก็จะทำให้เราใส่แล้วก็นี่ไม่ไม่หนาจนเกินไปด้วยครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นทั้งฟังก์ชัน automatic annual calendar chronograph ก็ตาม แต่ว่า Patek เขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างบางครับผม ซึ่งตัวนี้ก็ใส่ออกมาไม่ไม่ล้นข้อครับ แล้วก็เข้ากับลุค คือมีความเป็นทั้งเดรสในตัวด้วย แต่ว่าก็มีความเป็นสปอร์ตในตัวด้วยเช่นกันจากการที่เขาดีไซน์สายเหล็กออกมาอย่างนี้ครับ ก็เลย นี่ครับดีงามมากๆเลยโอ๊ตชอบมากเลยครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าโอ๊ตเชื่อว่าไม่ว่าข้อมือพี่จะไซส์เท่าไหร่นะครับตั้งแต่ ห้าจุดห้า หรือว่า หก หรือว่า เจ็ด นะครับ ตัวนี้จะมีความที่ ค่อนข้าง free size มากครับ เพราะว่าสายเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดี มีความ flexible ในการที่ว่าจะขยับให้มันกว้างหรือว่าจะแคบก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าใครก็ตามโอ๊ตว่าตัวนี้ใส่ได้แทบทุกคนครับผมก็ถือว่าซึ่งก็สะดวกมากๆเลยครับโอ๊ตเชื่อว่าพี่ๆคนไหนถ้าเกิดตัดสินใจเนี่ยกังวลเรื่องไซส์เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยด้วยครับผมก็ ดีงามเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดเราคุยกันเรื่องการเก็บสะสมเรือนนี้นะครับ จริงๆแล้วถือว่าน่าลงทุนมากๆเลยครับ เพราะว่าสมัยก่อนที่เราเห็นกันประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ ราคาตัวนี้แตะอยู่ประมาณล้านต้นๆครับผม แต่ว่าตอนนี้คือเลขหนึ่งเนี่ยหาแทบไม่ได้เลยครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือตัวนี้เปิดตัวขึ้นมาในปี สองพันสิบสี่ ครับ แล้วเขาก็เลิกผลิตไปในปี สองพันสิบแปด ซึ่งตัวนี้ทำออกมาในระยะเวลาที่ค่อนข้างสั้นมากๆครับ ก็คืออยู่เพียงแค่ ห้า ปีเท่านั้นครับ ตอนนี้ก็discon เป็นที่เรียบร้อยทำให้ราคา ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเองด้วยครับ ราคาปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างมากเลยครับผม แล้วก็ตัวนี้ถือว่าเป็น Grand Complication ที่เป็น steel ซึ่งมีน้อยมากๆ แล้วก็ปัจจุบันนะครับราคาตัว steel ของตัวในตระกูล Grand Complication ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะแพงมากกว่าทองครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นตัวนี้เองหรือว่ารุ่นอื่นก็ตามครับ ก็ถือว่าน่าเก็บสะสม น่าสวมใส่แล้วก็น่าลงทุนมากๆเลยครับผมยังไงโอ๊ตก็จะมีนาฬิกาสวยๆดีๆอย่างนี้มาให้พี่ๆได้ชมกันเพิ่มอีกครับผมยังไงโอ๊ตฝากกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ